มารับรถ รุ่นหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นรุ่นอะไรเดี๋ยวจะพาไปดูกัน ตอนนี้ก็ ถึงร้านแล้ว เดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยครับ ก่อนไปดูรถฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ ไปดูกันเลย เออมี CBR ด้วย ไม่สิ R15
ลูกค้าเหรอเนี่ยลูกค้าไม่เห็นได้มาเถอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเอาท้ายคลิปท้ายคลิป
นี่
โหดโหด
คือช่างผู้ปลุกปั้นนะครับ
ศูนย์
ช่างโซ่
สุดยอด ไมโครไมโคร
ทางโค้งเข้ามาเลย
รอหน่อย สมการรอคอยเงินใหม่คิดเลย เงินออกจากศูนย์
เอ้ย
ไว้ใหม่
ท่อเบิก
ศูนย์หรอก
นะครับสติกเกอร์มีให้ครบครับ
ศูนย์
เนี่ย
ออกจากศูนย์เลย
กระจกเบิกป่ะครับ
บ่เบิกได้ของแท้ไอ้มีเลย
โอ้มีสเปรย์ให้
ของแท้ให้เลย
เรือนไม้ก็เดิมนะครับแต่
ไม่เดิม
บิ้วใหม่
โคตรหลายโคตรหลาย
ไม่นี่ไปหาเดิม
หาผ่าว่าบ่ค่อยบ่กล้าขี่เลยพอกหลายใหม่หลาย
ๆจังหวะคือกันนั่นแหละ
เนาะ
กับโปกไว้มันไม่โพด
บ่
งามโพด ผมจะว่าอะไรว่าคุณค่าบ่พ่อ
โคตรหลายโคตรหลาย
ผมมีเงินอยู่นี่40,000พ่อบ่อายว่าซั่นไม่นี่ของเทียมก็มีขายเด่นใหม่แต่ว่าบ่เอาให้
ไฟ อืม
เพราะว่าเวลาเขาเปิดจังสิเกี่ยวบ้านเนาะมันเลื่องเด้นึกออกเนาะ
ครับ
หน้าปัดมันเลื่องไป มันเลื่องมาฮอดพี่มันชัดเลยนะ
อืม
เลยบอกหาเอาของเทียมโอ้หาเอาอันของแท้ติดมากับรถพากันไปหากับไปเทียมจนได้ซื้อรถคันหนึงนั่นแหละเพื่อสิเอาไม้แล้วก็เก็บเอาผักเท่าพวกนี้นำเห็นบ่
อืม
เก็บผักเท่าพวกนี้พวกนี้พวกนี้นำ พวก กระตั้งคู่อย่างงี้
โคตรโคตร ถึงเนี่ย
เปิดบ่ให้คนเบิงคนดูเบิง ป่วนอ่ะ
เอี่ยมเอี่ยม เป็นเบิก
เบาะกระเบาะใหม่ครับ
เบิก ศูนย์
แต่ว่าทั้งออโต้ลูปติดรถนะครับเนาะ
ถังติดรถเลยเดิมเดิมบอกเลยเดิมเดิม
ไป สิคำ เดี๋ยวฟ้องกันสิเพื่อเงื่อนเลย
เครื่องนี่เดิมครับหรือว่าฟิตใหม่
เดิมฟิตใหม่เฉยๆ
อ๋อ บ่ได้แง้มบ่ได้เก่าตัวครับ
บ่ วาดไม้เปลี่ยนก้านไม้หรือปูไม้ไล่เกียร์ไม้นะ
อืม
ไม่เงียบเลย
ครับ
โอ้ยพ่อเสียงพ่อ ขึ้นไหลเลย
เยี่ยมไปลองหาเงินมากัน
เอาบัดนี้น้องหาเงินมาแม่
ตอนนี้นะครับก็เอารถขึ้นหลังกระบะเรียบร้อยแล้ว กำลัง
ตาแล้วก็รถ
มัดเชือกเตรียมเอากลับนะครับ
เฮาเว้าเขาเหตุมันก็ต้องเป็นจังซั่นล่ะ
<laughs>
แต่เขาบ่เสียเฮาเด้เฮาเล่าได้
เครื่องฟิตใหม่นะ
ใช้เครื่องเดิม
ว่ามาเบิ่งว่ารถรุ่นนี้คือสิมีรถไฟปานนี้ แล้วจะมา
ไม่ได้ว่าเลยจังมาเอาเด้อ
ได้โพด ครับ
มานั่น
ตอนนี้
ครับสวัสดีครับ
ก็เดี๋ยวเราก็จะทำการเดินทางกลับบ้านนะครับ ไปเอารถลงไปจอดอยู่บ้าน เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับ โอเคครับ ตอนนี้รถก็มาถึงที่บ้านแล้วนะครับ เพิ่งเอาลงเสร็จเมื่อกี้เลย ก็ คลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ก่อนไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง RCK กาลาดด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ